ทีเด็ดฟุตบอลกับโก๋บิ๊ก เน้นชัดจัดเต็มคู่เด็ดประจำวัน
วิเคราะห์บอลกับทรรศนะบอลเต็งโก๋บิ๊กวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2516 มีรายการฟุตบอลกันเชลซีนาอิตาลีเริ่มกันที่เอมโปลีพบกับซามโดเรียเวลา 02:45 นาทีและสำหรับวิเคราะห์ในเกมนี้ 2 เกมหลังสุดเป็นทางซามโดเรียที่เก็บชัยทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนแต่ช่วงนี้ผลงานโดยรวมอาจจะดูฝืดๆด้วยกันทั้งคู่ 2 เกมที่ผ่านมาทำได้แค่เสมอและก็เป็นรายการเซเรียทั้ง 2 เกมแต่ก็ถือว่ายังดูดีมีทรงอยู่แพ้แค่เกมเดียวจาก 7 เกมเกมนี้ต้องต่อเบาๆไม่เสียหายอะไรทั้งเกมเหย้า2เกมหลังถ้านับที่เกมเซเรียเอมโปลีชนะต่อเนื่อง 2 เกมทางฝั่งทีมเยือนอย่างซามโดเรียแพ้ 2 เกมติดทั้งเกมเซเรียและรายการบอลถ้วยก่อนหน้านั้นชนะต่อเนื่อง 3 เกมมองเห็นผลงานเริ่มจะตกลงเกมเยือนไม่ค่อยดี 5 เกมหลังสุดชนะได้แค่เกมเดียวเทียบแล้วทีมเยือนเสียประตูทุกเกมโอกาสที่จะพลิกคงจะยากน่าจะเป็นเจ้าบ้านเอมโปลีที่เบียดเก็บ 3 แต้มได้และผลสกอร์ที่คาดเอมโปลียิงเบียด1-0โก๋บิ๊กฟันธงครับผมไปต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยนะครับเป็นลาลิก้าสเปนคาดิสพบกับเอลเช่เวลา 3:00 ตรงและสำหรับบทวิเคราะห์ในเกมนี้เจ้าบ้านคาดิสผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างอยู่ทรงๆอยู่เพราะเกมในลีก5เกมหลังสุดเป็นการชนะ2เสมอ2และแพ้1เกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนอย่างเอลเช่ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าอาการยังดูโคม่ามาอย่างหนักอยู่ต่อเนื่องตามส่งของทีมบวยเพราะเกมในฤดูกาลที่แล้วลงมาทั้งหมด16นัดพวกเขาไม่สามารถเก็บ3แต้มแรกมาได้เป็นการเสมอ4และแพ้ไปแล้วถึง12เกมด้วยกันและเกมนี้แม้ว่าเอลเช่เองจะบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์มภาพรวมอาจจะดูทรงๆก็ตามทีแต่ถ้าเทียบกันดูยังมองว่าเจ้าบ้านคาดิสเองพวกเขาก็ยังมีทรงและดูคาดหวังได้มากกว่าทางด้านทีมเยือนที่อาการยังโคม่าหนักอยู่พอสมควรทำให้เกมนี้เห็นคราวคนลักเชียร์ทีมเจ้าบ้านคาดิสจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้ในเกมนี้เห็นคราวผลลักเชียร์คาดิสเหมาะสมกว่าและผลสกอร์ที่คาดคาดิสชนะ1-0โก๋บิ๊กฟันธงครับผม
และถ้าหากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ทีเด็ดบอลเต็งของโก๋บิ๊กก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ